ตอนนี้เป็นช่วงเริ่มเผานะครับ ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ เราเตามาส่งลูกค้านะครับ แล้วก็กำลังเผานะครับ ด้วยระบบน้ำมันนะครับ ก็กำลังเริ่มเผานะครับ ไฟก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ ไฟเริ่มติดแล้วครับ เผา ตัว เขาเรียกว่าตัวนำเชื้อเพลิงก็คือเป็นเซรามิกไฟเบอร์หรือใยแก้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เศษผ้าเนี่ยมันจะหมดเร็ว แต่เซรามิกใยแก้วเนี่ยสามารถเผาได้ถึง3 ถึง 4 รอบนะครับในชิ้นเดียว ครับเก็บมาใช้อีกได้นะครับ นี่นะครับ เราเริ่มเผากันนะครับ นะครับ
สถานที่
สถานที่กบินทร์บุรีครับ ที่กบินทร์บุรีนะครับ ครับเจ้าของเตาอยู่นู่นครับอยู่ในร่มนะครับ เจ้าของเตาร้อนอยู่ครับ นะครับ ก็ อันนี้นะครับ วันนี้ที่อยากจะมาส่งก็คืออยากจะให้ทุกคนเห็นว่ามันมีตัวตนจริงนะครับ มีหลายคนบอกว่าขายเตาถูกต้นทุนสูงแล้วทำไมขายถูกๆแล้วทีเนี้ยปัญหาตามมาก็คือ คนไปพูดว่ามันมีเตาเป็นเตาทิพย์นะครับ เรามีตัวตนจริงนะครับ เตาเรา มีจริงครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาได้ครับ ผมตามไปส่งแล้วก็ไปเผาให้ดูถึงบ้านเลยนะครับ